ทุกวันนี้คุณมีพฤติกรรมเสี่ยงสารพิษเสี่ยงโรคหรือไม่ เครียด พักผ่อนน้อย นอนดึก ทำงานหนัก อ้วน ไม่ออกกำลังกาย กินอาหารปิ้งย่างทอดมัน ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ รับสารพิษมลภาวะ รับประทานยาเป็นประจำ สิ่งเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดสารพิษอนุมูลอิสระสะสมในร่างกาย ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสารพิษอนุมูลอิสระที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด เปรียบเสมือนกับสนิมร้ายที่ค่อยๆบ่อนทำลายสุขภาพ และยังเป็นภาระให้กับตับ ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยในการขจัดสารพิษในร่างกายของเรา และยังเกี่ยวเนื่องกับการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง กลุ่มโรค NCD ยกตัวอย่างเช่น ไขมันสูง ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเกี่ยวกับความจำและสมอง รวมถึงโรคร้ายที่ทุกคนกลัวก็คือโรคมะเร็ง และรวมถึงภาวะตับอักเสบอีกด้วย การรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระ หรือแอนตี้ออกซิแดนต์จึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการช่วยขจัดสารพิษอนุมูลอิสระสะสมภายในร่างกาย และลดความเสี่ยงปัญหาสุขภาพที่จะเกิดขึ้นอีกด้วย
รวมสารต้านอนุมูลอิสระสกัดเข้มข้นจากเบอร์รี่และซูเปอร์ฟรุต ได้แก่มากิเบอร์รี่จากประเทศชิลี อาร์ติโชก โกจิเบอร์รี่ และซูเปอร์ฟรุตจากแหล่งต่างๆทั่วโลกรวม 12 ชนิด โดยใช้วิธีสกัดเย็นภายใต้จุดเยือกแข็ง เพื่อคงประสิทธิภาพการต้านอนุมูลอิสระ ด้วยค่าออแรกสูงถึง 249,225 หน่วย ต่อขวด 750 มิลลิลิตร ซึ่งหากเทียบการต้านอนุมูลอิสระกับผลไม้ทั่วไป เครื่องดื่มมากิเบอร์รี่ 25 มิลลิลิตร เทียบเท่ามะนาว 250 ผล หรือกล้วย 40 ผล มีงานวิจัยโดยทดลองให้อาสาสมัครที่มีพฤติกรรมเสี่ยงสารพิษอนุมูลอิสระ ดื่มเครื่องดื่มซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์จากมากิเบอร์รี่ วันละ 100 มิลลิลิตร โดยแบ่งดื่มเช้า 50 มิลลิลิตร เย็น 50 มิลลิลิตร ทุกวันนาน 1 เดือน พบว่าอาสาสมัครรู้สึกได้ถึงสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน สดชื่นขึ้น สุขภาพแข็งแรงขึ้น คลายความอ่อนเพลีย รู้สึกมีพลัง ผิวพรรณดูสดใสขึ้น
มีการทดลองให้อาสาสมัครที่มีการสะสมของสารพิษอนุมูลอิสระในเลือดสูง เช่นกลุ่มที่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ทดลองรับประทานเครื่องดื่มซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์จากมากิเบอร์รี่และซูเปอร์ฟรุตต่างๆ เป็นเวลานาน 3 เดือนทุกวัน วันละ 100 มิลลิลิตร โดยแบ่งเป็นเช้า 50 มิลลิลิตร และเย็นอีก 50 มิลลิลิตร ผลการทดลองพบว่า กลุ่มอาสาสมัครมีสารพิษในเลือดลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยสารต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายเพิ่มขึ้น สามารถที่จะขจัดสารพิษได้เร็วขึ้นและมากขึ้นกว่าเดิม การทดลองพบว่าสารพิษ MDA ซึ่งเป็นสารที่เกิดจากสารพิษอนุมูลอิสระ สามารถลดลงได้ถึง 36% ภายในเวลา 1 เดือน และ 51% ภายในเวลา 3 เดือน นอกจากนี้ยังช่วยให้ร่างกายสามารถสร้างกลูตาไทโอนได้เพิ่มขึ้นถึง 246% ภายในเวลา 3 เดือน ซึ่งกลูตาไทโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่ตับใช้ในการปกป้องตนเองและขจัดสารพิษในร่างกาย
งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ ด้วยประสิทธิภาพและมาตรฐานระดับโลก จึงได้ถูกบรรจุไว้ใน PDR ซึ่งเป็นคู่มืออ้างอิงของยาและผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพทั่วโลก ทั้งยังได้รับรางวัลระดับโลกถึง 6 รางวัล ทั้งด้านนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ด้านคุณภาพ และรสชาติที่อร่อย ดื่มง่าย ดื่มได้ทุกวัน หากคุณเป็นคนสุขภาพดีแต่มีพฤติกรรมเสี่ยงสารพิษอนุมูลอิสระสะสม เช่น วัยทำงานอายุ 30 ปีขึ้นไป นอนดึก ทำงานหนัก เครียด อ้วน ไม่ออกกำลังกาย กินหวาน กินมัน ทอด ปิ้ง ย่าง สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ รับประทานยา รับสารเคมี คุณสามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองได้ทุกวัน เพียงดื่ม 25 มิลลิลิตรในตอนเช้า และอีก 25 มิลลิลิตรในช่วงเย็น แต่หากคุณอยู่ในช่วงที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพ ก็สามารถดื่ม 50 มิลลิลิตรในตอนเช้า และ 50 มิลลิลิตรในตอนเย็น เครื่องดื่มซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์จากมากิเบอร์รี่และซูเปอร์ฟรุต สูตรเข้มข้น อร่อย ดื่มง่าย ดื่มได้ทุกวัน งานวิจัยต้านสารพิษอนุมูลอิสระในเลือด ดูแลตับ เสริมสุขภาพองค์รวม พร้อม 6 รางวัลการันตีระดับโลก